เออ ดีดีดี <laughs> นวดไว้เดี๋ยวมีรางวัลให้มื้อแลงเนี่ย สูงจักหน่อยจักหน่อย ว้ายไม่ละ มาใส่หัดคักหัดแน่แท้
เดี๋ยวนี้จังสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหวถวายก่อนกุมกับขอให้ลูกหลับได้ที่ดับดังประสงค์ย้ำเด้อพอย่ำกับผมคำบอกให้เป็น
ขานอนมันแหม
ให้ไหลจังนำนาทีกวงที่ใสผู้ข้าได้สิวอนนบถึงคุณ
จะมันมันฟังอิหยัง ออน อีออน
หลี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 กทางเนี่ย บักกะเทย
คืนเดียวรอบเดียว
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
บ่อึดอัดเดละอายฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายใส่สั้นสบายยามนอนง่ายนอนความไป น้ำไหลไหลบ่เศร้า ฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายใส่สั้นสบายยามนอนง่ายนอนฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายฮัดฮัดฮัดบ่อึดอัดเดละอายใส่สั้นสบายยาม